I'm walking down this road of mine, this road that I call home. So am I wrong for thinking that we could be something for real? No, am I wrong for trying to reach the things that I can't see? But that's just how I feel. But that's just how I feel. That's just how I feel. Trying to reach the things that I can't see. See, see.
สวัสดีครับ พบกับผมอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมตื่นเต้นมากเลย ได้มาลองตัวใหม่ก็คือ BGVPAstrum นะครับ เป็นรุ่นใหม่ของทาง BGVP จริงๆออกมาได้เดือนกว่าแล้ว ตัวเนี้ย เห็นแบบรูปทรงเนี้ยคุณจะคิดว่ามันเหมือน Solomon เลยใช่ไหมครับ ด้วยสายด้วย body ด้วย แต่ตัวเนี้ยมันออกแบบมาในแนวจักรวาลครับ มันจะมีความแฟนตาซีเหมือนกับ Solomon เลย ถ้าคุณสังเกตนะครับ <laughs> อุปกรณ์กล่องอะไรต่างๆ อ่ะมาดูที่ shelf ก่อน การสวมใส่ shelf อะไรต่างๆเหมือน Solomon เลย อันนี้คือจะเป็นกล่องของแถมของทางตัวหูฟังนะครับ ไง อันเนี้ยคือกล่องเก็บสายนะครับ คุณดูดิ แม่งแฟนตาซีขนาดไหนอะ เนี่ยครับ อันนี้คือ หัวนะครับ ก็ 4.4 ไง ออกแบบมาเหมือน Solomon ไหมครับ แต่มันมีสไตล์เป็นของตัวเองครับ ตัวนี้ก็คือจะคุมโทนใน ของม่วงนะครับ แต่ตัวเนี้ยจะให้มาแค่ 4.4 เท่านั้นครับสำหรับสาย คุณต้องหา DAC Amp ที่เสียบ 4.4 เท่านั้นครับ ซึ่งผมใส่มา ผมว่ามันเหมือน Solomon เลยการสวมใส่อ่ะ คือ ผมใส่ Solomon แล้วมันใหญ่ไปหน่อย ตัวนี้ก็เหมือนกันครับ มันก็มีความใหญ่บ้าง ส่วนเรื่องเสียงนะครับ ผมคิดว่าตัวเนี้ยอิงมาจาก Solomon เลย แต่มาลด คุณภาพเสียงลงให้อยู่ตามราคาของมันครับ Solomon มัน 40,000 กับ 50,000 ใช่ไหมครับ ตัวนี้มันอยู่ประมาณ 20,000 อ่ะ ก็ลดคุณภาพ Solomon ลงมา ในเรื่องการฟังเพลงอ่ะ ผมไม่ติเลยครับ คือดีแบบดีมากเลย แต่ด้านเล่นเกมอ่ะ มันยังมีส่วนที่แบบถ้านัวๆกันอ่ะ คือเสียงปืนอะไรกลบหมดเลยครับ คือ driver เสียงมันแบบดังมากอ่ะ จนกลบไปหมดเลย เสียงมันกลบทุกอย่างไปเลย แต่ถ้าไม่มีเสียงปืนมาเข้ามาแบบว่า เข้ามาตอนปะทะ มันก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ฟังเสียงค่อนข้างชัดเลยครับ ก็ตามสไตล์ครับ BGVP ก็เล่นใหญ่แฟนตาซีครับ นี่ก็จะเป็นของแถมของเจ้าตัวนี้ครับ ก็เล่นใหญ่ไหมครับ ใหญ่มากๆครับ เล่นแบบโอ้โหเต็มที่ กับตัว Solomon ก็ว้าวเหมือนกันครับ ตอนเปิดกล่อง ความโกงอ่ะผมยังให้ Solomon นะครับ ก็ดูราคามันสิครับ อ่ะไปดูกันบ้างครับ จังหวะเล่นเกมอ่ะ ผมอัดมาด้วย
บนหัวบนหัว เราเห็นแล้วล่ะ ตรงนี้ตรงนี้นัดมันออกขวาแล้วตัวนึง ตัวอีกตัว
ข้างหลัง
โอ้ตรงนี้
โอ้โห
เอาดูแม่งดิ ไอ้เหี้ยกูเหี้ยเลยเนี่ย
สมองเล็กขวาสมอง
เนี่ยเหรอ
โอ้เสียเหลี่ยม
ไปละ
เฮ้ยระวังมุมไอ้นี่มึงเห็นม้ากูป้าตรงม้ากูเลยมันอยู่
อันนี้
อ๋อ
มุมข้างบน
แชมป์แล้วแชมป์แล้ว อันนี้ไว้
เล็กซับดิ
ขวาขวาขวาเล็กเออตรงนั้นแหละ
ขวามุมข้างบนเลย
ยิงอะไรวะ
แชมป์แชมป์แชมป์
แชมป์
แชมป์แชมป์
ถ้าไม่แชมป์ให้นัดตอบดาบ
เหี้ยเอ้ยกดดันว่ะสัตว์อย่า
ซ้ำไอ้เหี้ยนี่ดิ ข้าวไง
ยังไม่ตายเหรอ
โดนตอบดาบแน่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ยังไม่ตาย
แชมป์แชมป์ได้หมดเลย
มันดูให้เพื่อนมันมันดูให้เพื่อนมัน ซ้ำ
คนตี
โอ้โหไม่ใช่
เฮ้ยข้างหน้า
เฮ้ย
เออ
บ้านกลางแล้วก็บ้านขวา โอ้สาม
ชั้นสอง สองบ้านสาม
บนหลังคา
เราไปบ้านสาม บ้าน
เจ็บเจ็บเจ็บ นั่นเล่นหน่อย ใช่ไหม
มี
มาร์เก็ตมีนะ
น็อกน็อกน็อก
สวยมาร์เก็ตน็อก ไอ้เหี้ยปืนห้าจัดเลยไอ้สัส
น็อกสองน็อกสอง
อันนี้ มาเด็ก เอ้ยมัน
โดน
ตัวเดียวเหรอวะ เอ้ยตรงนี้นิก
ไอ้เหี้ยบนหัวเหรอ
เอาบนบ้านกัน ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เออรอก่อนเร็ว
มันโดดไปแล้วอ่ะ ใช่ปะ
เออ
บ้านนี้บ้านนี้
ดูดีๆดูดี
บนบ้านบ้าน
วางระเบิดอ่ะ
นี่ระเบิดระเบิด
แฟดแฟด
ดักดักขึ้นหน่อย รุ่นดักดักขึ้นหน่อยเพื่อน เจ็บมาก เอาหนึ่งเอาหนึ่ง มีตัว เอาหนึ่ง
โดนไฟโดนไฟตัวเอง
เอามาเอามาเอามาเอาแม่งดิ ตามหน่อยตามหน่อยตามหน่อย
เฮ้ยโดนระเบิดอีกตัวหนึ่งฟิล
โอ้ยอ่ะมีนี่วะ
เฮ้ยข้างล่าง เจอซ้ายซ้ายซ้าย เอ้าฟิลข้างหลัง
มันบอกว่าเหรอ ช่วยพี่ต้องฟังนี้ บอกให้มันดัก
โอเคนะครับ เรามาถึงบทสรุปกันบ้างนะครับว่า หูฟังตัวเนี้ยเป็นยังไงบ้าง ซึ่งผมจะยกตัวอย่าง หูฟังตัวท็อปของแบรนด์ BGVP มา 3 ตัวนะครับ ซึ่งต้องบอกว่าผมไม่เคยใช้ตัว Phantom ผมเคยใช้ตัว Solomon มา ซึ่ง Solomon มันโกงทุกอย่าง รายละเอียดก็แม่น แยกเสียงดีมาก เรื่องเพลงคือ Solomon มันก็คือดีมากๆเลย รองลงมาเป็น Phantom เท่าที่ดูรีวิวมาต่างๆผมว่าเท่าที่ถามพี่กินรีวิวใช่ไหมครับ พี่กินบอกว่ามันลดลงจากแฟนSolomon ผมเลยคิดว่ามันอาจจะเป็นตัวที่อยู่ตรงกลาง ส่วนเจ้า BGVP Astrum ที่มาใหม่มันคือ Solomon ที่เอามาลดคุณภาพอีกทีหนึ่ง ไม่ใช่คุณภาพวัสดุอะไรต่างๆนะครับ เพราะคุณภาพวัสดุของเจ้าตัว Astrum ออกแบบมาแบบดีมาก เป็นงานประณีตมากครับ เท่าที่ผมอ่านมาลวดลายต่างๆ กว่าจะทำได้ในตัว body ซึ่งมันเป็นงานฝีมือจริงๆครับ แต่ที่มันลดคุณภาพมันจะเป็นในส่วนของก็คือคุณภาพเสียงต้องเข้าใจด้วยว่าราคามันต่างกันเกือบเท่าหนึ่งเลย คือตัว Astrum มันได้ยินไม่ไกลมากครับ แต่รายละเอียดการแยกเสียงต่างๆมันยังโอเคอยู่ ซึ่งถ้าเพื่อนๆซื้อมาฟังเพลงคือแม่งดีแบบดีมากๆแต่ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเกมมันยังมีตัวที่สุดกว่านี้อีกครับ คือมันมีตัวที่เหมาะกับเกมมากกว่านี้ครับ แต่มันก็มี EQ ครับที่ช่วยให้หูฟังตัวเนี้ยมันดีขึ้นได้ครับ และนี่คือราคาปัจจุบันของทั้ง 3 ตัวนะครับ อิงจากร้าน Holy Sign ใน Shopee นะครับ ซึ่งแต่ละตัวจะมีgap ราคาที่ห่างกันพอสมควร ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆครับว่าชอบตัวไหน ดูรีวิวชอบตัวไหนชอบก็จัดเลยครับ หูฟังต้อง Holy Sign ครับ ครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับสำหรับใครที่อยากสนับสนุนผมง่ายๆนะครับ แค่กดลิงก์ Shopee ด้านล่างก่อนสั่งซื้อสินค้า คุณไม่ต้องจ่ายเพิ่มครับ แต่ช่วยให้ผมได้มีรายได้เล็กๆน้อยๆนะครับ Pro player เขาใช้อะไรกัน ขอบพระคุณมากๆครับสำหรับการรับชม ขอบพระคุณจริงๆครับ